เมื่อกี้พื้นที่มันไม่พอโว้ยไอ้เวน มาดู ต่อ ดูคลิปนู้นแล้วก็มาดูคลิปนี้สุดยอดไปเลย นุ่มอย่างนี้นะ และนี่คือกดป้องกันนี่คือกดเตะ และมากระโดดสูงต้องโดดอย่างนี้ ถ้ากดวิ่งย้ำๆมันจะเป็นอย่างนี้ มาแล้วดูนี่ดูนี่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวผมไปดูให้ดูร่างอัตนิยม ถึงร่างอัตนิยมแล้วเย้ ถ้ามีเสียงแทรกก็ขอโทษด้วย จังโพสไม่ทันขาดคำเลย ไป ปิ้วโฆษณา แล้วนี่คือช็อป เก็บเงิน เอาโอเค เมื่อกี้ผมไปเล่น สู้กับบอสมา ผลสรุปว่า ตายหยอกไม่ได้เล่นหรอก มา เดี๋ยวจะสอน สาตัวเลยก่อน บาย บาย บายบาย